ใช้ได้
เกงในไซส์เดียวไอ้แฟงเลยสัส
โอ้ย
ดูครับ อันนี้เป็น Arri Arri
ระแวงกันเนี่ย วางบวกไม่ได้แล้วเนี่ย
สวัสดีครับพี่อันครับ
สวัสดีครับ
อ่า วันนี้มาดูกล้อง
เพิ่งอิ่ม
ขอถ่ายได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
วันนี้เราใช้ กล้องอะไรครับ
วันนี้ใช้ Alexa Mini ครับ พร้อมเลนส์ Optimo ยี่สิบสี่
Optimo
สองร้อยเก้าสิบ
อ๋อ
ข้าวติดฟันอยู่แล้ว
Optimo นะครับ Arri Alexa นะครับ
จับเจ๊งเลยสายยาง
F เท่าไหร่พี่ F สองครับ F สองตลอดช่วงครับตลอด
ส่วนทางนี้ก็กำลังจะ drip นะครับ
พี่อาชินได้เลย
อันนี้กำลังโฟกัสอยู่ โฟกัส โฟกัส
โอ้เนี่ยโฟกัส
น้ำยาโฟกัส
อย่าโฟกัส เฮ้ยต้องถ่ายนะ เดี๋ยวเรามาดูโฟกัสนะครับนะมา โอ้โหหมุนใหญ่เลย
Puller เลยครับ puller โฟกัส
เราทางนี้ครับเราเรามาดู focus puller ครับ focus puller ปั่นหน่อยปั่นหน่อย ไอ้ปั่นหน่อยเดี๋ยวโหไม่ยอมปั่นเลย
ไม่เล่นเลยหมดแล้วอ่ะ บอกห้องในเลย ตีตี
วันนี้ทั้งหมดกี่กี่ body นะครับพี่ ที่เราใช้กี่มุมนะครับ
สองมุมครับวันนี้ แต่ว่าเอ้ยสามมุมแต่มีอีกตัวหนึ่งเป็นกล้องเล็ก ซึ่งประสิทธิภาพ พอๆกับกล้องใหญ่เลย
อ๋อคือตัว Lumix
ใช่ Lumix ตัวใหม่ล่าสุดเลย
อ๋อครับอะไรนะครับ H S S หนึ่ง S
S หนึ่ง
S
ใช่ไหม
อ๋อ
เอส วัน เอช
เอส วัน เอช เพิ่งไปซื้อมาเมื่อวาน
โอ้โห
จริง
ร้อยจากกรุงเทพมาบินมาเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวาน
น่าจะน่าน่าจะราวๆเท่าไหร่นะ ประมาณถ้า body เนี่ยแสนแสนกว่าบาท
แสนแสนกว่าบาท
เดี๋ยวไปดูครับเดี๋ยวไปดูครับผมเห็นแล้ว นี่ครับ ตอนนี้ก็ Arri Alexa เหมือนกันนะครับ แล้วก็ Optimo เหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ <laughs> อีกหนึ่ง body ครับผมกำลังจะเคลื่อนนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว ผลมาแล้วครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เอส วัน เอช นะครับ Lumix สิบแปด สามสิบห้า นะครับใส่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าพี่ๆเขาจะเริ่มทำงานกันยังไงนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมีอุปสรรคเรื่องของเรื่องของฝนด้วยนะครับ เราต้อง move ครับ move on <laughs> แต่เราอยู่ใต้ชายคาอยู่แล้วใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับผม เราไปโดนไหมครับผม
<laughs> เหมือนตัวไปด้วยครับ
ครับผม
โอ้โห หวัดเดียวหวัดเดียว อะไรครับ
นี่สวยงาม
เหมือนขึ้นจากเรือดำน้ำเลยครับ
ฝันด้วยนะ
ว่าสถาบันเราไม่ได้ ไม่กล้าใส่เสื้อ
ทั้งสอง body คือเรียนระยะเดียวกันใช่ไหมครับวันนี้ครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นยี่สิบสองร้อยเก้าสิบ
ยี่สิบสี่สองร้อยเก้าสิบ F F อยู่ที่เท่าไหร่ครับตอนนี้
F อยู่ที่สองแปดครับ
F สองจุดแปดนะครับ
ครับผมติดสุดได้ยี่สิบสองเลยครับ
โอ้
เป็นเลนส์ที่ดีที่สุดณตอนนี้
โอ้โห
แพงด้วยครับ
ราคาไม่ต้องถาม
ได้บ้านพร้อมที่ดินสวยๆแถวชานเมืองนะ
ครับฝนตกแล้วนะครับอยู่ที่สนามกีฬาชนโคนานาชาตินะครับ สงขลา
ได้อีกหม้อนึง
ตอนนี้เป็น Osmo Action ครับ
โอ้แล้วก็มันเป็นดิจิตอลเราใส่ลุกไปอ่ะมันก็ได้แค่ใกล้เคียง
ใกล้ใกล้กิน
ได้ได้กลิ่นนะพี่แต่แต่ถ้าเกิดเป็นลุคฟิล์มเราอ่ะ มันมัน base มันมาดีแล้วไงมันนุ่มความนุ่มความความ smooth ของของ
แต่ถ้าตอนเนี้ยถ้าพี่ไปไปไปใช้ฟิล์มนะสมมตินะพี่จะไปใช้ฟิล์มนะเวลาที่ใช้ออกมาน่ะ พี่จะรู้สึกถึงความแตกต่างว่าโอ้ฟิล์มมันจะมี grain ขึ้นมาเป็น grain อ่อนๆอ่าแต่พวกนี้มันจะไม่มี อืม นั่นเขาเรียก grain มันเป็น grain ของฟิล์ม
ผมผมเรื่องแรกที่ผมทำพยัคฆ์ร้ายผมใช้ฟิล์มไงก็เลยติดฟิล์มมาตลอด
ฟิล์มมัน ละเมียดละไม
คลาสสิกที่ผ่าน
เอาสักเรื่องพี่
อยากได้ไม่จริงๆผมอยากได้มากนะ มันตอนนี้ปัญหาคือถ้าสมมติว่าเป็น ซี จี เนี่ยมันใช้ฟิล์มไม่ได้
อ๋อ ซี จี ก็ใช้ฟิล์มได้แต่ว่ามันกระบวนการขั้นตอนในการทำมันยาก มันต้องไปล้างฟิล์มมาก๊อปปี้เป็นดิจิตอล
พี่แอนรู้จักใครที่ทำกราฟิกไอ้ ซี จี เก่ง
ตีมาติดตามวัวติดตามวัวเลยครับไปแกงวัวเลยครับไปอยู่ในกูใน วัวเราว่าสิบเอ็ดกูจนนะครับ สิบเอ็ดกู ครับกูสุดท้ายว่าเพียงกูเดียวครับ
ใส่ safety ได้ไหมพี่ ไม่ต้องนะ
ถ้าพร้อมแล้วปิดประตูวัวกำลังได้เลยครับ ประตูวัวปิดเลยครับตัวนอกอันครับตัวนอก
ไปไหนนี่ครับพี่ มันจะเข้าไอแพดไอแพด ตังค์ให้แฮนด์มัน ยกยก ยกส่งขึ้นจะเท่ากับเอหาง
หนักเท่าไหร่อ่ะคนเนี้ย
ไม่แน่ใจ ถามพี่อ้ำเลยเดี๋ยว
พี่อ้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
พี่อ้ำหนักเท่าไหร่
พี่อุ้มมีได้ตรงนั้นพี่อุ้มได้อะ น้ำหนักเท่ากับมี่นี่แหละ มี่หนักเท่าไหร่ก็ตัวนี้เท่านั้นแหละ
แรง
ไอ้เหี้ยอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
คนเส้นเดียวเลยนอวีเลย นอวี นอวีคนมาหัวใส่เสื้อครับ